Nopadol's Story, a life changing story.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nopadol's Story Podcast นะครับ วันนี้เอาหนังสือเล่มหนึ่งมาที่ผมอ่านแล้วแบบเออชอบเลยนะ คือศาสตร์ของสมองที่รู้จักหยุดพักนะ หยิบหนังสือเล่มนี้มาอ่านเพราะว่าสนใจเรื่องของสมองเป็นพิเศษอยู่แล้วนะครับ แล้วก็อยากจะรู้ว่าเวลาเราพักสมองเนี่ย มันต่างจากเวลาเราพักร่างกายยังไง เอ๊ะพักร่างกายเนี่ยผมคิดว่าทุกคนทำเป็นนะครับ ก็ไปนอนพักผ่อนไปนั่งเล่นอะไรเงี้ยนะครับก็เวลาเราเหนื่อยๆนะเราจะพักเราก็พักแบบนั้นนะนะ แต่พอพักสมองเนี่ยในความรู้สึกผมตอนแรกเนี่ยพักสมองคือก็ไม่ต้องทำอะไรอยู่เฉยๆไปเที่ยวคงพักสมองแล้ว แต่หนังสือเล่มนี้กลับบอกว่าเฮ้ยมันไม่ได้ง่ายแบบนั้นนะมันไม่ได้แค่ว่าไปนั่งคิดอะไรเรื่อยเปื่อยนะเพราะว่าการคิดแบบนั้นเนี่ยเผลอๆสมองไม่ได้หยุดพักนะครับ อ่ะคราวนี้ ในหนังสือเล่มนี้อ่านแล้วได้อะไรนะครับเขามีวิธีพักสมองครับนะ อย่างแรกคือเขาบอกว่าสิ่งที่ควรทำไว้ก่อนเวลาที่สมองเหนื่อยนะ คือวิธีการหายใจแบบจดจ่อนะในหนังสือจะมีรายละเอียดเยอะแยะมากมายนะครับ เขาผมอธิบายคร่าวๆให้ฟังกันแล้วกันนะครับ อันนี้เป็นวิธีพักสมองอันแรกนะ ก็คือเวลาสมองเหนื่อยให้หายใจแบบจดจ่อคือหนึ่งคือนั่งให้ถูกท่า นั่งถูกท่านั่งไงเขาบอกนั่งบนเก้าอี้ครับ ค่อยๆยืดหลังให้ตรงแล้วไม่พิงพนักนะ ไม่ต้องเกร็งหน้าท้องไม่ไขว่ห้างเอามือวางบนตักธรรมดาแล้วหลับตานะครับ นะหรือถ้าเกิดบางคนบอกไม่อยากหลับลืมตาก็ได้แต่มองไปข้างหน้าในระยะประมาณแค่สองเมตรพอนะ ถัดไปนะครับหลังจากนั่งถูกท่าแล้วเนี่ยให้จดจ่อกับสิ่งที่ร่างกายรู้สึกนะครับเช่นเรารู้สึกฝ่าเท้าสัมผัสกับพื้นนะครับหรือก้นสัมผัสกับเก้าอี้นะครับหรือมือสัมผัสกับต้นขานะให้ให้ให้ สังเกตสิ่งเหล่านี้นะครับหรือสัมผัสแรงโน้มถ่วงโลกถ้ารู้สึกแรงโน้มถ่วงได้นะ อันที่สามคือกำหนดลมหายใจเข้าออกนะครับ เขาบอกให้สังเกตการหายใจตัวเองเลย เช่นลมหายใจที่สูดผ่านจมูกหน้าอกท้องพองแล้วก็ยุบเวลาหายใจออกนะช่วงเวลาในการหายใจเข้าแต่ละครั้ง ระดับของความลึกในการหายใจแต่ละครั้งความแตกต่างของอุณหภูมิลมหายใจเข้ากับลมหายใจออกนะ เขาบอกว่าแต่เราไม่จำเป็นต้องตั้งใจหายใจลึกๆหรือบังคับจังหวะการหายใจนะเขาบอกว่าให้ใจหายใจธรรมดาธรรมดาไม่ต้องรีบนะครับ หรืออีกอันนึงคือเขาบอกว่าให้นับตัวเลขไปด้วย เช่น หายใจเข้านับหนึ่งหายใจออกนับสองทำไปเรื่อยๆจนถึงสิบนะครับ พอกำหนดลมหายใจเข้าออกแล้วเนี่ย อันที่สี่คือไม่สนใจความคิดฟุ้งซ่านที่เข้ามาในหัวนะเขาบอกว่าเดี๋ยวมันจะมาครับ คิดนู่นคิดนี่เขาบอกว่าทันทีที่เรารู้สึกตัวเนี่ยให้ตั้งสติแล้วกลับไปจดจ่อกับลมหายใจอีกครั้งนะครับ เวลาคิดฟุ้งซ่านไม่ใช่เรื่องผิดปกติเลยเขาบอกเป็นเรื่องปกติเลยนะครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องหงุดหงิด ไม่ต้องตำหนิตัวเองที่คิดฟุ้งซ่าน ดูแล้วกึ่งๆคล้ายๆนั่งสมาธิของเราเลยไหมนะครับ แต่นี่อ้อลืมพูดนะครับ หนังสือเล่มนี้ หนังสือญี่ปุ่นนะ แปลญี่ปุ่นนะครับ คุณคุงายะอากิระเป็น ผู้เขียนนะครับ ก็ก็สำนักพิมพ์บีเลอร์นะ เอามาแปลนะครับ คนแปลคือคุณช่อระดาเจียมวิจักรนะครับ อ่ะมาดูนะครับ วิธีที่สอง วิธีปฏิบัติเมื่อรู้ว่าตัวเองกำลังคิดฟุ้งซ่าน เขาบอกว่าเป็นเทคนิคจดจ่อขณะเคลื่อนไหวอ่ะมาดูนะ เผื่อท่านจะเอาไปพักสมองท่านได้นะครับ อันแรกคือจดจ่อขณะเดินครับ เขาบอกจะเดินเร็วแค่ไหนก็ได้ครับ แต่เริ่มจากเดินช้าๆก่อนจะดีกว่า ตั้งใจสังเกตความรู้สึกของฝ่าเท้าที่สัมผัสกับพื้นและจดจ่อการเคลื่อนไหวของแขนและขา นับจังหวะการเคลื่อนไหวของร่างกาย เช่นซ้ายขวาหรือขึ้นลง อันเนี้ย ผมเอาไปใช้เมื่อเช้าตอนวิ่ง ไม่ง่ายนะ เพราะวิ่งมันเร็วนะครับ ผมก็ไม่ได้เป็นคนวิ่งเร็วอะไรหรอก แต่มันเร็วกว่าเดินแน่นอนนะ แต่แต่ลองดูก็ดีนะ แล้วแล้วไม่ได้ฟังพอดแคสต์ด้วยนะ คือคือวิ่งแบบ คือปกติผมจะฟังไง แต่ว่าเมื่อเช้า เมื่อวานซืนเนี่ยไม่ใช่เมื่อเช้านะ ก็ก็ทดลองดูนะครับ อันที่สองคือจดจ่อขณะยืนเนี่ย เขาบอกว่ายืนโดยกางขาเท่ากับความกว้างของไหล่นะ แล้วกางแขนออกไปทั้งสองข้าง จากนั้นค่อยๆยกแขนขึ้น ให้สังเกตกล้ามเนื้อแขนและการไหลเวียนของเลือดนะครับ เราจะรู้สึกว่าแขนมันหนักเพราะมีแรงโน้มถ่วงอะนะ หลังจากเหยียดแขนขึ้นจนสุดแล้วค่อยๆเอาแขนลงทำแบบนี้ นี่คือจดจ่อ ขณะยืน จดจ่อขณะขณะนั่งก็ได้นะ บางคนบอกว่าเราไม่ไม่ได้ยืนเนี่ยเรานั่ง เขาบอกนั่งบนเก้าอี้เนี่ยหมุนไหล่ทั้งสองข้างไปด้านหลังช้าๆครับ จดจ่อการเคลื่อนไหวของกล้ามเนื้อและข้อต่อ หมุนไหล่ไปข้างหน้า แล้วหมุนกลับมาด้านหน้า ไปด้านหลังแล้วก็หมุนกลับมาด้านหน้า จงอย่าลืมตั้งใจสังเกตการเคลื่อนไหวของร่างกาย ทำไงก็ได้ให้ให้จดจ่อกับร่างกาย อันที่สี่คือเทคนิคจดจ่อขณะเคลื่อนไหวในรูปแบบอื่นๆนะครับ ใส่เสื้อผ้าก็จดจ่อได้ แปรงฟันก็จดจ่อได้ ขับรถให้พยายามรับรู้ถึงสิ่งที่ร่างกายกำลังรู้สึก เช่น ก้นที่สัมผัสกับเบาะ มือที่สัมผัสกับพวงมาลัยนะครับ ระหว่างออกกำลังกายให้จดจ่อการเคลื่อนไหวและสิ่งที่ร่างกายรู้สึกนะ ลักษณะแบบนี้ มันคล้ายๆ mindfulness นะ อยู่กับปัจจุบันเจริญสติอะไรลักษณะแบบนั้นนะครับ แต่หนังสือเล่มนี้ก็ไม่ได้ใช้ศัพท์แบบนั้น แต่ว่าจดจ่ออย่างเงี้ย สมองจะได้พักครับ อันที่สามครับพักสมองที่สามเขาบอกว่า วิธีปฏิบัติเมื่อเครียดจนส่งผลเสียต่อสุขภาพ เทคนิคพักหายใจหายคออ่ะมาดูเทคนิคกันอันนี้อีกอันนึงฮะ เทคนิคนี้เขาบอกว่าเริ่มสังเกตว่าความเครียดส่งผลต่อร่างกายยังไงบ้างนะอาจจะเริ่มนั่งให้ถูกท่าที่เมื่อกี้ผมเล่าให้ฟังแล้วนะครับ แล้วก็พิจารณาสรุปสาเหตุความเครียดออกมาเป็นคำหรือประโยคสั้นๆนะครับ แล้วท่องคำและประโยคนั้นเช่นความเครียดเป็นเรื่องงานก็พูดถึงเรื่องงานเนี่ยแล้วสังเกตว่าร่างกายและจิตใจมีปฏิกิริยาตอบสนองยังไง อันที่สองเขาบอกให้จดจ่อลมหายใจคล้ายๆกันเลยนะ คือนับตัวเลขหายใจเข้านับหนึ่งออกนับสองไปเรื่อยๆนะครับ เขาบอกว่าจะรู้สึกว่าร่างกายส่วนที่มันแข็งตึงเช่นไหล่เช่นหลังอะไรเงี้ยมันจะค่อยๆผ่อนคลายลง และที่สามครับเขาบอกลองสังเกตร่างกายทั้งตัวแบบองค์รวมนะครับ คือเปลี่ยนจากการสังเกตที่มือที่เท้าแต่มาสังเกตทั้งตัวนะครับตอนหายใจเข้าลองจินตนาการว่าลมหายใจมันเข้าไปปัดเป่าร่างกายส่วนที่ได้รับผลกระทบจากความเครียดนะ ที่ไหล่ที่มือที่อะไรต่างๆเมื่อทำได้แล้วเนี่ยขยายขอบเขตมาสิ่งแวดล้อมรอบตัวทั้งหมดนะอันนี้ก็เป็นวิธีพักที่พักสมองอันที่สามนะ วิธีพักสมองอันที่สี่ฮะ เวลาเราอยากเลิกคิดอะไรซ้ำๆซากๆบางทีชอบไปคิดถึงเรื่องนู้นเรื่องนี้อยู่นั่นแหละซ้ำๆซากๆนะ เขาบอกให้เริ่มทำอย่างนี้ครับข้อแรกนะ ทิ้งความคิดฟุ้งซ่านนะ วิธีการทิ้งความคิดฟุ้งซ่านคือให้ตั้งชื่อความคิดฟุ้งซ่านเพื่อจดจำและตระหนักได้ง่าย นะ ตั้งชื่ออะไรมันชื่ออะไรก็ตั้งไป บอกเรื่องนี้คิดมาหลายรอบแล้วพอไอ้คนนี้ไอ้ตัวนี้มาอีกแล้วนะ จินตนาการว่าเอาเรื่องที่คิดมามากพอแล้วโยนทิ้งไปจากสมอง ภาพเลยโยนออกไปเลยนะ เรื่องที่สองเขาบอกคิด ลองคิดมุมกลับนะครับ เขาบอกให้เรามองว่าสาเหตุที่เราคิดแต่เรื่องเดิมๆเนี่ยเพราะเราตั้งสมมติฐานแบบเดิมๆตลอดหรือเปล่าลองคิดในมุมกลับ มุมที่เราไม่เคยคิดมาก่อนฮะ อันที่สามเขาบอกว่าลองคิดด้วยมุมมองของนักปรัชญานี่ผมก็ชอบนะ เขาอาจจะนึกนึกภาพนักปรัชญาที่เราศึกษาแล้วเราชื่นชอบเช่นอริสโตเติลเนี่ยนะครับ ให้ให้บอกให้ลองคิดดูว่าคนที่เรานับถือหรือนักปรัชญาผู้ยิ่งใหญ่จะมองเรื่องนี้ยังไงสมมุติว่าเราเครียดเรื่องงานเนี่ยให้นึกว่าเฮ้ยถ้าเป็นอริสโตเติลเขาเขาเจอแบบนี้เขาจะคิดยังไง ถ้าเป็นโซเครติสเขาเจอแบบนี้เขาจะคิดยังไงนะครับ หรือใครก็ได้ที่เราเรานับถือเขาอะนะ แล้วพิจารณาว่ากำลังคิดว่าความคิดฟุ้งซ่านเหล่านั้นเป็นเรื่องของตัวเองอยู่หรือไม่นะคือเวลามองในมุมของคนอื่นเนี่ยอาจจะแบบกลายเป็นเรื่องเล็กเลยก็ได้นะ อันที่สี่เขาบอกเลิกตัดสินว่าดีหรือไม่ดีครับ ให้เราทบทวนครับว่าเรากำลังตัดสินหรือ make judgment ในเรื่องต่างๆอันนี้ถูกอันนี้ผิดหรือเปล่า เขาบอกว่าพยายามไม่เป็นคนด่วนตัดสินในเรื่องต่างๆด้านที่ห้านะครับค้นหาสาเหตุครับ ค้นดูว่าอะไรเป็นสาเหตุที่ความคิดเดิมๆผุดมาสมอง ซ้ำแล้วซ้ำเล่าแล้วทบทวนว่า เอ๊ะ ความต้องการลึกๆในใจของเราคืออะไรกันแน่ คือจริงๆเนี่ยเขามีเทคนิคเพิ่มเติมเขาบอกว่าการบำบัดที่เรียกว่า ซี บี ที นะ หรือแปลเป็นไทยว่าการบำบัดทางความคิดและพฤติกรรมเนี่ย เช่นเขาบอกว่าเปรียบตัวเองเป็นชานชาลาครับ ความคิดฟุ้งซ่านเป็นรถไฟมันเข้ามาแป๊บหนึ่งเนี่ยมันจอด พอรับคนเสร็จมันก็จะไปนะครับ นะ แต่ถ้าเกิดความคิดเนี้ยมันซ้ำแล้วซ้ำเล่าเนี่ยมันก็จะเป็นการรบกวนการพักผ่อนของสมองนะ ก็อย่าเอาแต่คิดคิดซ้ำไปซ้ำมานะครับ เขาก็บอกวิธีการไปแล้วนะครับ มาดูวิธีการพักสมองวิธีที่ห้านะครับเขาอันนี้เกิดขึ้นเวลาเรารู้สึกโกรธนะ เขาบอกว่ามันมีเทคนิคที่เป็นชื่อว่า RAIN RAIN เป็นตัวย่อนะครับ R A I N RAIN ที่แปลว่าฝนนะ แต่มันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับฝนหรอกนะครับ เริ่มต้นตัวแรกเนี่ย R ตัวแรกคือ recognize หรือแปลว่าตระหนักนะ คือเวลาเราโกรธเนี่ย อย่างแรกที่เราควรทำนะ คือตระหนักว่าตัวเองรู้สึกโกรธ ยังไม่ต้องไปห้ามอะไรกันนะ คือเอาแค่ว่า เออ ตอนนี้เรารู้สึกโกรธนะ แล้วพยายามมองว่ามันไม่ใช่ส่วนหนึ่งของตัวเรานะครับ มันเป็นสิ่งภายนอก มันเป็นสิ่งที่เข้ามาหาตัวเรานะครับ recognize ก่อน พอ recognize เสร็จปุ๊บ A ตัวที่สองนะครับ คือ accept หรือการยอมรับนะครับ คือไม่ต้องไปต่อต้านว่า เอ้ย ฉันไม่โกรธ ฉันไม่โกรธ บางคนนะเคยเห็นไหมเวลาทะเลาะกันนะ เฮ้ย ทำไมเธอต้องโกรธด้วย ฉันไม่ได้โกรธ แต่เสียงนี่คือโกรธมากอะนะ เขาบอกว่าไม่ ไม่ใช่แบบนั้นนะครับ ให้ยอมรับ ยอมรับความจริงว่าตัวเองกำลังโกรธนะครับ แต่ยังไม่ต้องไปให้คุณค่ากับความจริงนั้นนะครับ แล้วพยายามให้อภัยนะครับ อ่ะ ถัดไปเป็นตัว I นะครับ ตัว I คือคำว่า investigate หรือแปลว่าสำรวจนะครับ คือพอโกรธปุ๊บ recognize ว่าเรากำลังโกรธ ยอมรับว่าตอนนี้ตอนนี้โกรธนะ แล้วให้เริ่มสำรวจเลยครับว่าตอนนี้เกิดอะไรขึ้นกับร่างกายเราตอนเราโกรธนะ เช่น เออ เฮ้ย ตรงไหล่มันตึงเลยอะ หลังมันตึงเลย หน้ามันร้อน หูมันร้อนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ หรือแม้กระทั่งจังหวะการเต้นของหัวใจมันมันเร็วขึ้นถี่ขึ้นนะครับ ให้เราสำรวจ investigate นะครับ สุดท้าย N นะครับ คือ non identification นะครับ หรือการปล่อยวางนะครับ อย่าไปยึดติดกับความโกรธนะครับ ปล่อยวางความโกรธ โดยลองคิดว่า เออ มันเป็นเรื่องของคนอื่นนะครับ จริงๆ เขาบอกว่าเทคนิค RAIN เนี่ย recognize accept investigate แล้วก็ non identification เนี่ย ไม่ได้ใช้สำหรับความโกรธเท่านั้นนะ จริงๆ ใช้แบบเวลาเราเกิดความโลภก็ได้นะ เฮ้ย ฉันอยากได้มากๆ ฉันอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เอาไปเอาไปปรับใช้ได้ เขาบอกว่าบางทีคนที่มุ่งมั่นมากๆเนี่ย เรามีแนวโน้มที่จะเผลอทำอะไรตามอารมณ์ได้มากขึ้นด้วยนะ บางคนมี passion สูงนะ ก็อาจจะกลายเป็นคนที่โกรธง่าย อันนี้เป็นข้อสังเกตแล้วกันนะ ซี อี โอ หรือว่าคนที่ทำสตาร์ทอัพหลายๆคนเนี่ย เป็นคนที่แบบมี passion สูงมากในการทำสตาร์ทอัพเนี่ย ก็สังเกตนะบางทีเขา moody ได้ง่ายเหมือนกันนะนะอ่ะ มาดู วิธีพักสมองที่หกนะ เวลาที่คิดลบคนอื่นนะครับ คือบางทีเราอาจจะรู้สึกว่าอุ้ยทำไมคนนี้มันไม่เห็นเก่งเลย แต่ทำไมมันดีกว่าเราทำไมมันประสบความสำเร็จอะไรเงี้ยนะครับ เขาบอกให้เริ่มต้นงี้ฮะ หนึ่งคือปรับจิตใจให้อยู่ในภาวะจดจ่อไม่วอกแวกนะครับ ก็ใช้หลักการหายใจที่ผมเล่าให้ฟังแล้วนะครับ ในหนังสือนี้เขาก็เล่าให้ฟังนะครับ แล้วก็พยายาม มาจดจ่อกับที่นี่ตอนนี้นะครับ แทนที่จะไปนั่งคิดอิจฉาริษยาคิดร้ายกับคนอื่นเนี่ย ให้มาอยู่ตอนนี้เรากำลังทำอะไรอย่างผมตอนนี้ผมทำพอดแคสต์อยู่ ท่านกำลังฟังพอดแคสต์อยู่นะครับ อันที่สองเขาบอกว่าให้นึกถึงคนที่คิดลบด้วยนะครับ คือลองคิดเลยใครเป็นต้นเหตุเอาคนนี้เพื่อนคนนี้ฉันเกลียดมากเลยนะครับ พอคิดเสร็จปุ๊บมันจะเริ่มเครียดเริ่มโกรธใช่ไหมสังเกตการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในจิตใจและร่างกายนะครับ เหมือนเมื่อกี้อะครับระงับอารมณ์โกรธคืออ๋อเฮ้ยไหล่ตึงเลยเฮ้ยหัวใจเต้นแรงเลยอะไรเงี้ยนะฮะ อันที่สามอันนี้ก็บอกว่าให้ท่องประโยคที่เป็นความรู้สึกเชิงบวกนะครับ อันนี้อันนี้ดูดู ยากนะแต่ว่าลองทำดูเช่นขอให้คุณปลอดภัยจากอันตรายต่างๆขอให้คุณมีความสุขและสบายใจขอให้คุณมี สุขภาพแข็งแรง ผมเคยเห็นนักฟุตบอลนะเวลาโดนแฟนบอลด่าเยอะๆเนี่ยผมว่ามันก็ต้องเครียดแหละเป็นมนุษย์นะเนาะก็มีแฟนมีนักฟุตบอลบางคนเขาก็บอกว่าแบบประมาณว่าขอให้พระเจ้าคุ้มครองอ่ะเขาก็เป็น คนคริสเตียนนะครับก็อารมณ์คล้ายๆแบบนี้นะครับคือท่องประโยคเป็นความรู้สึกเชิงบวกนะครับ มีงานวิจัยเป็นเป็นงานสอนนะครับของ ยู ซี แอล เอ นะ ยู ซี แอล เอ คือมหาวิทยาลัยแคลิฟอร์เนียที่ลอสแอนเจลิสเนี่ยเขาบอกว่ามีการสอนแผ่เมตตาเลยนะครับแล้วเขาบอกว่าการแผ่เมตตาแก้ปัญหาสมองเหนื่อยได้นะครับ อันนี้ก็ก็เป็น วิธีพักสมองอันที่หกนะครับ วิธีพักสมองอันที่เจ็ดนะครับ คือเวลาร่างกายอ่อนเพลียหรือมีการเจ็บปวดเนี่ย เขาบอกให้ใช้เทคนิคดังต่อไปนี้นะลองทดลองใช้กันดูนะครับ เทคนิคอันแรกเขาบอกว่านอนหงาย จดจ่อกับลมหายใจลองดูนะครับหรือจะเป็นนั่งบนเก้าอี้ก็ได้นะครับ เขาบอกจดจ่อให้ให้ท้องที่พองและยุบตามจังหวะการหายใจแทนนะ หายใจเข้าท้องพองหายใจออกท้องยุบอะไรเงี้ยนะครับ ถัดไปนะลองดูนะเขาบอกเปลี่ยนไปจดจ่อกับปลายเท้าซ้ายนะครับเขาบอกสังเกตความรู้สึกของเท้าที่สัมผัสกับถุงเท้าหรือรองเท้านะครับรู้สึกอย่างไรที่นิ้วเท้าแต่ละนิ้วสัมผัสกันนะลองจดจ่อแบบนี้เวลาเราเพลียเราเราเจ็บปวดอะไรเงี้ย อันที่สามเขาบอกให้สแกนร่างกายครับ สแกนร่างกายคือเริ่มสแกนตั้งแต่ปลายเท้าซ้ายขึ้นมานะครับไล่มาเรื่อยๆนะครับหายใจเข้านึกภาพลมหายใจเข้าทางจมูกนะฮะแล้วก็ผ่านส่วนต่างๆในร่างกายไปจนถึงปลายเท้าซ้ายนะครับค่อยๆไล่ไปเรื่อยๆนะ หายใจออก นึกภาพลมหายใจขึ้นมาจากปลายเท้าซ้ายนะครับกำลังจะออกจากตัวเราใช่ไหม ปลายเท้าซ้ายผ่านส่วนต่างๆในร่างกายแล้วออกทางจมูกนะครับ อันนี้คือเทคนิคการสแกนร่างกายนะ แล้วเทคนิคอีกเทคนิคนึงคือทำแบบนี้กับทุกส่วนของร่างกายนะครับ เมื่อสแกนปลายเท้าซ้ายเสร็จปุ๊บทำกับขาข้างขวามือซ้ายมือขวาศีรษะท้องนะครับ แล้วให้สังเกตร่างกายส่วนที่มีอาการเจ็บนะครับ สมมุติเราเจ็บมือเจ็บไหล่นะครับเขาก็บอกว่าประเมินระดับความเจ็บและอาการ ตรงนั้นนะครับ แล้วก็สแกนบริเวณนั้นนะ บอกวิธีนี้เนี่ยช่วยรักษาอาการไหล่ตึงและปวดเมื่อยตามส่วนต่างๆของร่างกายได้นะ แล้วเขาบอกให้เราสังเกตด้วยว่าทุกส่วนของร่างกายเนี่ยรู้สึกเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรได้บ้างนะครับ ผมว่าทั้ง เจ็ด วิธีนะครับ ผมทวนให้ฟังเร็วๆนะครับเป็นแต่แต่จะไม่พูดรายละเอียดแน่นอนนะครับ เจ็ดวิธีนี้คือ อันแรกคือวิธีการหายใจแบบจดจ่อที่จะช่วยเราทำ เวลาสมองเหนื่อยนะครับ วิธีที่สองคือจดจ่อขณะเคลื่อนไหวนะครับ เวลาเรากำลังคิดฟุ้งซ่านนะครับ วิธีที่สามคือพักหายใจหายคอที่บอกให้นั่งนะครับ อันนี้เมื่อความเครียดส่งผลเสียต่อสุขภาพ วิธีที่สี่คือจัดการเขาใช้คำว่าลิงในสมองนะ เวลาเราคิดอะไรซ้ำๆซากๆเนี่ยให้จัดการนะครับ ก็คุยกันไปแล้วนะครับ วิธีที่ห้าคือเทคนิค RAIN นะครับ R A I N Recognize Accept Investigate Non-Identification เวลาเรารู้สึกโกรธนะ วิธีที่หกคือการแผ่เมตตา เวลาเราคิดเชิงลบกับคนอื่น แล้วก็วิธีที่เจ็ดคือการสแกนร่างกาย เวลาร่างกายอ่อนเพลียหรือมีการเจ็บปวดเนี่ย เป็นวิธีที่น่าสนใจมากๆ ในหนังสือเนี่ยเขาจะมีหลักการทางวิทยาศาสตร์ เขามีเรื่องราวโครงสร้างสมอง แต่ว่าไม่ใช่ไม่ใช่หนังสือวิชาการนะ ไม่หนักเลยนะ ผมอ่านแล้วผมรู้สึกว่ามันน่าจะเป็นประโยชน์นะครับ ชื่อหนังสืออีกทีนะครับ ศาสตร์ของสมองที่รู้จักหยุดพักนะครับ เขียนโดยคุณงาคุงายะอากิระนะครับ ของสำนักพิมพ์วีเลิร์นแล้วก็แปลมาได้ได้น่าอ่านนะครับ ผมบอกชื่อคนแปลไปแล้วคือคุณช่อลดา เจียมวิจักรนะครับ น่าจะบอกไปแล้วนะ ก็ผมมีอยู่เล่มเดียวนะครับ อ่านจบแล้วเรียบร้อยก็ขอส่งต่อแล้วกันนะครับ กติกาเดิมนะครับ ท่านไปที่โพสต์ใน Facebook Nopadol's Story นะครับ แล้วก็แชร์ โพสต์นี้นะครับ โพสต์ของการรีวิวหนังสือเล่มนี้ที่เป็นพอดแคสต์นะครับ ผมจะโพสต์ไว้ตอนอาจจะสายๆหน่อยนะครับ แล้วก็เอาลิงก์ที่แชร์เปิด Public หน่อย ผมจะได้เข้าไปอ่านได้นะครับ เอามาแปะไว้ที่ คอมเมนต์นะครับ ผมก็จะเลือกหนึ่งท่านนะครับ แล้วก็จะส่งไปให้นะครับสำหรับท่านอื่นๆก็โอกาสหน้าผมก็จะมีแบบนี้มาเรื่อยๆนะครับ หวังว่า จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับสำหรับคนที่รู้สึกเหนื่อยไม่ใช่แค่ร่างกายแต่กับสมองเนี่ยผมคิดว่าลองเอาไป อ่านดูลองไปหาอ่านดูนะครับ แล้วมันถ้าช่วยได้ก็จะจะจะคุ้มค่ามากๆเลยนะครับ โอเคครับ แล้วเราพบกันใน episode ถัดไปนะครับ สวัสดีครับ
Nopadol's Story, a life changing story.